สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลาย กับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ภาษาง่ายๆที่ควรหมั่นใช้กับจิตใจให้ได้ผล ผู้ฟังทุกท่านครับขณะนี้กระแสในการนำศาสตร์ NLP มาใช้ กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในทุกวงการในทุกวิชาชีพเลยครับ ซึ่งก็มีทั้งเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ให้การยอมรับกันว่ามีคุณประโยชน์ครับ ยิ่งหากศึกษาอย่างถ่องแท้และจริงจังโดยนำมาใช้นำมาปฏิบัติทั้งต่อตัวเราเองครอบครัวของเราหน่วยงานองค์กรนะฮะแล้วก็ผู้คนในสังคมเนี่ยย่อมเกิดผลลัพธ์ที่ดีครับ โดยมีแนวทางที่ใช้กันอยู่ตลอดเวลานั่นคือการใช้ภาษาง่ายๆเพื่อสื่อสารกับสมองของตนยกตัวอย่างเช่น เวลาเราจะคุยกับสมองของเรานะครับควรใช้ภาษาที่ไม่ซับซ้อน มีถ้อยคำนะครับที่ไม่ได้สร้างความสับสนให้กับสมองของตน ประโยคที่อ่านแล้วเกิดความเข้าใจในทันที วลีที่ไม่เกิดความขัดแย้งกันเอง เนื้อหาที่สามารถเข้าใจได้อย่าง ทันท่วงที วาจาที่ฟังแล้วสบายหู น้ำเสียง ที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเสนาะหูสบายใจ พลังเสียงที่ก่อให้เกิดแรงปรารถนาดีและมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้น เรื่องแบบนี้นะครับหลายๆท่านสามารถไม่ว่าจะเป็นเข้าไปดูใน YouTube ฟัง YouTube อ่านหนังสือนะฮะหรือฟังหนังสือเสียงเนี่ยศาสตร์ของ NLP ดีมากๆเลยนะครับมีผู้คนใช้กันมากมายทีเดียวฉะนั้นครับภาษาถ้อยคำประโยควลีเนื้อหาวาจาน้ำเสียงพลังเสียงจึงถูกสร้างขึ้นมาถูกผูกขึ้นมาโดยตัวตนหรือเจ้าของนั้นเนี่ยเป็นคนที่สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ครับแล้วยิ่งนำมาใช้กับชีวิตของตนใช้กับสมองของตนจิตใจของตนครับเราสร้างสรรค์ได้อย่างสบายๆเหมือนคำที่อาจารย์หน่องหรือผู้พูดเนี่ยชอบมากๆเลยเขาบอกว่าความสุขอยู่ที่เราคิดชีวิตอยู่ที่เราปั้นความฝันอยู่ที่เราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองหนังสือเสียงมากมายบนโลกใบนี้คลิปต่างๆบนโลกใบนี้ล้วนแต่ให้ความสำคัญในเรื่องราวของจิตใจจิตวิญญาณตัวตนของผู้คนเรื่องของ NLP เรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดเรื่องของ The Law of Attraction จิตสำนึกจิตใต้สำนึกครับการใช้คำพูดการใช้วลีสิ่งเหล่านี้สร้างสรรค์สิ่งดีให้กับชีวิตได้อย่างมั่งคั่งมั่นคงเลยครับผู้ฟังทุกท่านครับฉะนั้นครับขออนุญาตบอกกล่าวและแบ่งปันว่า ตัวของผู้พูดเองก็ใช้เรื่องราวเหล่านี้แหละใช้ในการสร้างชีวิตสร้างวิชาชีพเขียนเป็นหลักสูตรทำเวิร์กช็อปจัดการ role play มีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการมี group coaching มีการ coaching เป็นรายบุคคลและก็เป็นหมู่คณะรวมถึงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการต่างๆก็จะมีเรื่องของ NLP หรือเรื่องของการใช้ภาษากับสมองของเราเนี่ยผสมผสานอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอทุกท่านครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันถือเป็นสิ่งสำคัญทางสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวไทยเพื่อให้นำไปขยายใช้กับการดำเนินชีวิต ดังนั้นครับการเลือกใช้ภาษาที่สื่อสารกับสมองแล้วเกิดการจดจำเข้าใจได้อย่างทันท่วงทีสามารถสร้างรากฐานของชีวิตที่ดีแล้วก็อุดมไปด้วยหนทางครับเพียงยึดถือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตด้วยความปรารถนาดีใครเจอเราเขาโชคดี WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ